สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ลูกค้านะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ มากันที่อุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นแรกของเรานะคะ เป็นพานขุดมันนะคะของสยามนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ผานขุดมันนาซานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ ถ้าลูกค้ารับกลับเองนะคะ ผานขุดมันนะคะ ทางร้านนะคะมีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้านะ มาดูกันที่ฝั่งนี้กันเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นผานยกร่องนะคะ ผานยกร่องนาซานะคะใบยี่สิบสองราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ใบยี่สิบสี่นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่องเหน่งนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ของเหน่งจะผลิตแค่ใบยี่สิบสองออกมานะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ผานยกร่องนะคะ ปอเสรีนะคะ ใบยี่สิบสี่นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะแต่ถ้าเป็นใบยี่สิบสองราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่องนะคะ เอ็น เอส พี นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ ผานขุดมันเหน่งนะคะ ผานขุดมันเหน่งราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ผานขุดมันนะคะ ปอเสรีนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ผานขุดมันผานยกร่องริปเปอร์นะคะ ถ้าลูกค้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะริปเปอร์เน่งนะคะริปเปอร์เน่งริปเปอร์ระเบิดดินนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะโรตารี่นะคะ สยามนะคะ เมตรหกราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ เมตรแปดอยู่ที่ราคานะคะ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้ารับกลับเองนะคะโรตารี่นะคะบ่ว่าสิเป็นรุ่นใดยี่ห้อใดนะคะ ทางร้านมีส่วนลดให้ สามพัน บาทนะคะ ถ้ารับกลับเองนะคะ ลูกค้านะ ไปต่อกันที่ฝั่งนี้กันเลยนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ เป็นผานพวนห้าใบใบยี่สิบสี่ของนาซานะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ใบยี่สิบสองนะคะ ผานพวนห้าใบของนาซาราคาอยู่ที่นะคะ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ผานพวนห้าใบนะคะ ของสยามสโตล่าใบยี่สิบสี่ราคาอยู่ที่นะคะ สี่หมื่น บาทถ้วนนะคะ สี่หมื่น บาทถ้วนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของมือหนึ่งนะคะ ของสยามนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ผานพวนห้าใบใบยี่สิบสองนะคะ ของสยามราคาอยู่ที่นะคะ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานพวนสี่ใบนะคะ ผานพวนสี่ใบใบยี่สิบสองของนาซานะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้านะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ผานพวนสี่ใบใบยี่สิบสองของนาซานะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ตัวตัดหญ้านาซานะคะ ขนาดหนึ่งเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เปิดท้ายไม่ได้นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นนะคะ ถังปุ๋ยนาซานะคะ หรือว่าถังทำลุงนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สามหมื่นนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถังใส่ปุ๋ยนาซานะคะ หรือว่า ถังทำรุ่นนะคะ หรือว่าผานทำรุ่นนะคะ เขาล่องอ้อยล่องอ่ามั่นได้นะคะ เขาล่องอ้อยล่องมั่นได้นะคะ ลูกค้านะ ใส่รถตระกูล บี ได้ทุกรุ่นนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวตัดหญ้า เค พี ดี ตัวตัดหญ้า เค พี ดี นะคะ ขนาดนะคะ ขนาดเมตรยี่สิบราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ขนาดเมตรสี่สิบราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวตัดหญ้านาซานะคะ ขนาดเมตรสี่สิบนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ขนาดเมตรสี่สิบนะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นนะคะเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ตัวตัดหญ้าสยามนะคะ ตัวตัดหญ้าสยามนะคะ ขนาดหนึ่งเมตร ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ขนาดนะคะ ขนาดเมตรยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ขนาดเมตรสี่สิบ ราคาอยู่ที่นะคะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ของสยามสโตล่านะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะโรตารี่ของ นาซา นะคะ แปดสิบ เซนของ นาซา ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เมตรหกสิบนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ขนาดเมตรแปดนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรตารี่นะคะของนะคะ ฟาร์มาเทคขนาดเมตรเก้าสิบนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เมตรแปดสิบ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ อ่ะ ขออภัยค่ะ บอกราคาผิดนะคะ ฟาร์มาเทคนะคะ ราคานะคะอยู่ที่นะคะ เมตรเก้าสิบนะคะ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เมตรแปดอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ฟาร์มาเทคขนาดเมตรหกนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ สองเมตรนะคะ สองจุดศูนย์หก ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ รับสินค้ากลับเองนะคะ รับสินค้ากลับเอง ช่วงนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าลูกค้ารับโรตารี่กลับเองนะคะ ทางร้านมีส่วนลดให้นะคะจำนวน สามพัน บาทนะคะ ตัวตัดหญ้านะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดยี่ห้อใดนะคะ ถ้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้ สองพัน บาทนะคะ ลดส่วนลดนี้นะคะก็คือจบอยู่ที่ราคานี้ไม่มีลดอีกแล้วนะคะ ลูกค้านะ ลดราคานี้จบราคานี้นะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือสองคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมนะคะกะเข้ามาเบิ่งได้ที่ร้านนะคะ แท็กเตอร์นัดสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่นะคะ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะ ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ